สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เที่ยงวันนี้นะครับ ก็ยังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับมา 100% นะครับในส่วนของโมเดลอัปเดตล่าสุดเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลนะครับ ยิ่งช่วงบ่ายนี้อุณหภูมิยิ่งร้อนเวลาเกิดฝนลมยิ่งแรงนะครับ เมื่อวานนี้แถวอุดรนครพนมแล้วก็จังหวัดเลย รวมทั้งสกลนครบางส่วนนะครับมีพายุฝนฟ้าคะนองถล่มบ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบ่ายถึงค่ำวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ ลักษณะพายุฤดูร้อนจะกินพื้นที่ไม่เยอะนะครับแค่เป็นระดับตำบลนะครับหรือว่าแค่ระดับหมู่บ้านแต่ก็ส่งผลกระทบเยอะนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตล่าสุดช่วงบ่ายนี้มาแน่นะครับมีพื้นที่ไหนบ้าง โดยเฉพาะวันนี้มาตั้งแต่เช้านะครับช่วงเช้าถึงสายที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองอยู่แถวอำเภอเมืองนครพนมนะครับแล้วก็ธาตุพนม แล้วก็แถวอำเภอเรนูนะครับเนี่ยนะครับรอยต่อของอำเภอเมืองอำเภอธาตุพนมอำเภอเรนูนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามประเทศเพื่อนบ้านก็คือแถวท่าแขกนะครับสวรรณเขตนะครับมีกลุ่มพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกับช่วงสายๆนะครับอำเภอเมืองสกลนครนะครับฝนถล่มหนักนะครับอำเภอโคกศรีสุพรรณสกลนครอำเภอนาแกนครพนมเมื่อวานนี้นาแกนครพนมนี่บ้านเรือนเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับพายุฤดูร้อนถล่มนะครับวันนี้ก็มาซ้ำต่อนะครับอำเภอเต่างอยสกลนครอำเภอโพนนาแก้วนะครับรวมทั้งแถวสหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับมีกลุ่มฝนในช่วงสายๆนี้นะครับกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโมเดลล่าสุดตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือในหลายๆพื้นที่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นนะครับ ถ้าดูในช่วงตั้งแต่เวลาเที่ยงวันนี้นะครับก็จะมี หลักๆจะมีโซนนี้นะครับ แถวนครพนมสกลนครนะครับแล้วก็อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับเช่นเดียวกับภาคเหนือก็จะเป็นพะเยาแล้วก็น่านรวมทั้งเชียงใหม่โซนนี้นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกจะเป็นระยองจันทบุรีนะครับแล้วก็ตราดนะครับภาคใต้นี่มีโอกาสเกิดฝนเยอะเช่นเดียวกันนะครับวันนี้แถวตรังหาดใหญ่ยะลานะครับ รวมทั้งระนองพังงากระบี่นะครับประจวบคีรีขันธ์โซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา 12 นาฬิกาวันนี้นะครับไปดูช่วง 13 นาฬิกานะครับท่านผู้ชม 13 นาฬิกาก็จะมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดนะครับย้ำว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดนะครับ แถวจังหวัดเชียงรายนะครับบางส่วนเชียงใหม่บางส่วนนะครับ พะเยาบางส่วนแล้วก็ลำปางบางส่วน จังหวัดน่านบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ทุ่งช้างบ่อเกลืออำเภอปงพะเยาอำเภอเมืองพะเยาเชียงคำแม่ใจนะครับอำเภอเทิงอำเภอพานเชียงราย วังเหนือนะครับลำปางอำเภอเมืองสะเมิงเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวันนี้มีลุ้นหมดนะครับในช่วง เที่ยงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ฝั่งอีสานตะวันออกตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับแถวสกลนครนครพนมนะครับโดยเฉพาะนครพนมแถวปลาบากแถว นาแกแถวธาตุพนมแถวอำเภอเมืองแถวเรนูนครนะครับ แล้วก็แถว ภาคตะวันออกก็เป็นโซนนี้นะครับรอยต่อระหว่างสระแก้วระยองจันทบุรีนะครับรอยต่อ3จังหวัดนี้นี่คือโมเดลในช่วงเวลาบ่ายโมงส่วนภาคใต้นะครับเป็นโซนนี้นะครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับ แถว ควนโดนนะครับสตูลแล้วก็ย่านตาขาวตรังหาดใหญ่สงขลานะครับสะเดา แล้วก็ปัตตานีนะครับนราธิวาสลือเสาะ สุไหงโกลกโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองเขาพนมกระบี่นะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ พอช่วง 14 นาฬิกาก็กระจายตัวกันมากขึ้นนะครับ 14-15 นาฬิกา ตรงนี้จะเน้นเป็นโซนภาคเหนือนะครับตรงนี้จะเป็นแถวเชียงใหม่นะครับมาแน่นะครับแถวเชียงใหม่แถว ลำปางนะครับฝั่งด้านบนของลำปางนะครับแถววังเหนือนะครับแถวพะเยาแม่ใจ อำเภอพานเชียงรายนะครับปงพะเยาเชียงม่วนพะเยาเชียงคำพะเยานะครับพญาเมงรายของเชียงรายแม่จันเชียงใหม่นะครับเชียงแสนเชียงราย ปัวน่านบ่อเกลือทุ่งช้างนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองวันนี้ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจุดตรงนี้ยังคงเป็นจุดเดิมๆนะครับแถวสกลนครนะครับสกลนคร โพนยางคามท่าแร่นะครับแถวสกลนครแล้วก็ เรนูนครธาตุพนมอำเภอเมืองสกลนครอำเภอเมืองนครพนมนะครับแล้วก็ นาแกนครพนมนะครับเมื่อวานนี้ที่พูดไปแล้วนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็แถวอุบลราชธานีฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวนะครับ ส่วนตะวันออกนะครับ ภาคอีสานตอนล่างแถวปากช่องกับคอนบุรียังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกคลองตะเกราสอยดาวคลองหาดนะครับรอยต่อของ3จังหวัดสระแก้ว จันทบุรีแล้วก็ระยอง4จังหวัดนี้นะครับชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับ15 นาฬิกาก็แถวประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยนะครับโซนนี้ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับแถวกระบี่นะครับ ภาคใต้แถวกระบี่ เขาพนมแล้วก็ย่านตาขาว ควนโดนสตูลนะครับสะเดา นาทวีสะบ้าย้อยยะลาลือเสาะนะครับนราธิวาสสุไหงโกลกนี่วันนี้ภาคใต้เตรียมเราโดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เฝ้าระวังในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองแถวทานโตนะครับบันนังสตาศรีสาคร เบตงนะครับโซนนี้สุไหงโกลกนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองเยอะนะครับในโซนภาคใต้เหนือสุดมาถึงใต้สุดนะครับวันนี้ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับไปดูช่วง 16 นาฬิกาวันนี้นะครับ 16 นาฬิกาก็เป็นโซนอีสาน ฝั่งนี้นะครับท่าแขกสกลนครนครพนมตรงนี้นครพนมอำเภอเมืองอำเภอธาตุพนมอำเภอปลาบาก แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงสกลนครครับเต่างอยนาแกนะครับแถวนี้นะครับ แล้วก็อุดรธานีวันนี้ยังมีลุ้นต่อนะครับเช่นเดียวกับหนองคายกับบึงกาฬวันนี้ยังมีโอกาสที่จะลุ้นในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองต่อได้นะครับในช่วง ค่ำๆนะครับเมื่อวานนี้ รอบดึกก็มาหลายพื้นที่นะครับโซนอีสานนะครับ แล้วก็แถวเชียงรายนะครับ อำเภอพานนะครับเชียงคำพะเยานะครับโซนนี้ อำเภอปงอำเภอเชียงม่วนงาวลำปางเชียงคำเทิงแม่ใจวังเหนือพร้าวเชียงใหม่นะครับ ลำปางร้องกวางแพร่อำเภอรองแพร่อำเภอเด่นชัยท่าปลาอุตรดิตถ์นะครับ เวียงสาอำเภอเมืองน่านนะครับบ่อเกลือปัวทุ่งช้างโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในส่วนของ พื้นที่เหล่านี้นะครับแล้วก็โซน ภาคใต้นะครับตอนล่างหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสนะครับสตูล ตรังนะครับกระบี่รวมทั้งสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชบางส่วนแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ตรงนี้โมเดล 15 นาฬิกาวันนี้นะครับ ไปดูช่วง 16 นาฬิกานะครับก็ยังกระจายตัวนะครับในโซนภาคเหนือก็ไล่มายังคงเป็นจุดเดิมๆนะครับแถวเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ น่านนะครับแพร่แล้วก็อุตรดิตถ์บางส่วน ส่วนอีสานก็เป็นอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมโซนนี้นะครับบางส่วนนะครับ บางส่วนแล้วก็แถวอำนาจเจริญอุบลราชธานีบางส่วนมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ นี่คือโมเดลช่วง 16 นาฬิกาวันนี้ แล้วก็แถวประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแกประจวบคีรีขันธ์แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชตรังนะครับ กระบี่ หาดใหญ่สงขลานะครับหาดใหญ่สงขลาควนโดนสตูล สะเดานาทวีสะบ้าย้อยยะลาลือเสาะนราธิวาสสุไหงโกลกนะครับ ตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับเฝ้าระวังนะครับพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ ลมกระโชกแรงนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ไปดูในช่วง 17 นาฬิกาบ้างตรงนี้ 16 นาฬิกานะครับพอช่วง 17 นาฬิกา ก็ 17-18 นาฬิกาก็ยังเป็นโซนอีสานตอนบนนะครับที่ยังคงต้อง รอดูสถานการณ์นะครับเมื่อวานนี้อุดรธานีนะครับบางอำเภอโดนพายุฤดูร้อนไปนะครับ รอยต่อระหว่างอุดรธานี บึงกาฬแล้วก็ หนองคายนะครับจุดนี้มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงท่าแขกนะครับ อำเภอเมืองนครพนมฝั่งนี้นะครับก็ยังคงมีลุ้นฝนต่อนะครับในช่วงวันนี้ นี่คือในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับแถวเชียงรายนะครับเชียงรายเชียงใหม่โซนนู้นนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลฝนก็ ยังคงเป็นโซนภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคใต้เกือบทั้งหมดนี้นะครับภาคใต้ วันนี้ภาคใต้ฝนเยอะนะครับหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับสตูลตรัง พัทลุงนะครับนครศรีธรรมราชกระบี่ ระนองพังงาภูเก็ตนะครับรวมทั้งสุราษฎร์ธานี ชุมพรนะครับ ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีวันนี้มีลุ้นหมดนะครับในส่วนของทางด้าน ภาคใต้นะครับ แล้วก็ เห็นตรงนี้จะเห็นว่าฝนนี่โมเดลหลักๆอยู่ในโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ลงมาถึงโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ย้ำว่าตรงนี้โมเดลนะครับย้ำว่าเป็นโมเดลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เกิดในจังหวัดนั้นอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุก อำเภอนะครับจะเกิดบางอำเภอนะครับไปดูช่วงประมาณ 19 นาฬิกานะครับก็ยังเป็นโซนภาคเหนือนะครับที่มีโอกาสที่จะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญโซนภาคใต้ตรงนี้นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับสุราษฎร์ธานีตรังสตูลนะครับ หาดใหญ่ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับโซนนี้มีโอกาสได้เจอหมดนะครับในส่วนของ พายุฝนฟ้าคะนองชุดนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับก็เตรียมรับมือในบางโซนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดนะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ